ส่งงานครับ Accord G8 2.0 นะฮะ คันนี้ remap น้ำมันโซฮอล์95 แล้วก็จูนแก๊ส ยี่ห้อ Versus นะฮะ แก๊ส LPG นะครับ Real Time นะฮะ คันนี้มาจูนนอกสถานที่นะฮะ ก็บอกค่าเดินทางนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ จูนถนนจริงนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็วิ่งระบบแก๊ส เดี๋ยวมาดู speed test กันดีกว่านะฮะ แก๊สนะครับ คันนี้ล้อ 18 นิ้วด้วย ก่อนทำแก๊สทุ่มๆนะฮะ ที่เจ้าของบอกกินแก๊สหนักมาก ไม่แปลกฮะท่วมยิบหาย อ้าว ไป อันนี้ remap ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะ อันนี้แก๊สนะจ๊ะ LPG ล้วนๆเลยนะ โอเค พอก่อน อ่ะ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ